สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอล ครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ เบรนท์ฟอร์ดพบลิเวอร์พูล ฟานไดค์ชูนูนเญซสร้างความแตกต่าง โดยข่าวนี้ครับ ลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับ ออกอาการแผ่วอย่างชัดเจนในครึ่งหลังของซีซั่นนี้นะครับ เนื่องจากเกมรุกไม่มีประสิทธิภาพเหมือนเคย และหวิดเจ๊ากับเดอร์บี้แบบไร้สกอร์ แต่สุดท้ายนะครับ นูนเญซสร้างความแตกต่างซัดสองประตูในนาทีที่ เก้าสิบ บวกหนึ่ง และนาที เก้าสิบ บวกสาม พาทีมเฮลั่นครับ เราต้องทำงานกันอย่างหนัก เบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่ยากแก่การมาเยือนเสมอ พวกเขาเพสสูงแม้จะตั้งรับต่ำ และพวกเขามีคุณภาพในเกมโต้กลับ แต่เราทำได้ดี เราพยายามตลอดเวลา แต่ในที่สุดดาร์วินก็สร้างความแตกต่างด้วยการยิงสองประตูกองหลังดัสเอ่ย เราเสมอสองเกมหลัง เบรนท์ฟอร์ดมีคุณภาพที่ดี พวกเขาจะเล่นงานคุณจากเกมโต้กลับ แต่เราจำกัดโอกาสของพวกเขาได้ ดาร์วินลงมาเติมพละกำลังให้เราในฐานะกองหน้า คุณถูกตัดสินจากประตู บางทีมันหนักหนามากขึ้น แต่เขาทำงานหนักและเรียนรู้ วันนี้เขามีบทบาทสำคัญในชัยชนะ มันเป็นสิ่งที่เขาสมควรได้รับมัน เกมวันนี้เป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ขาดหายไป และเราจะเดินหน้ากันต่อ พวกเขามีแผนที่ชัดเจน หากคุณเสียบอลคุณต้องเจอกับเกมโต้กลับ พวกเขาสร้างความอันตรายได้ แต่เรารับมือได้ และเราน่าจะได้ประตูมากกว่านี้ ทุกชัยชนะคือผลลัพธ์ที่สำคัญ โดยเฉพาะเมื่อทีมที่อยู่รอบข้างเราล้วนแข็งแกร่ง เราต้องรักษาความคงเส้นคงวาเอาไว้ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาครับ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่าง ลิงค์ดูบอล ดูบอลสด ดูบอลฟรีครับ ตามมาได้ แอดมินปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ